อ่าจับหลัง
อ่าขอหลังก่อน ตัวตัวตัวแรกจับก้นใครขอจับก้นอ๋อได้ได้อ่ะจับ
ก้น ก้น ตัวนี้
จับก้นขอจับก้น อ่ะ
อ่า
อ่ะคำตอบคือ
อ่าปกป้อง
อ่ะ คนนี้คำตอบ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมอะนะครับแล้วก็นี่มาเลยพร้อมทีมงานนะครับวันนี้เป็นคลิปพิเศษนิดนึงที่ฟาร์ม Hero Pom ของเราเรามากับสไปซ์กับพี่เอนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับทุกท่านครับผมการเล่นเกมเนี่ยมันจะเป็นการประลองฝีมือนะระหว่างสไปซ์นะที่คิดว่าแน่กับพี่เอนะครับที่อยู่มาเก่าแก่มากกว่า วันนี้เกมของเราคือเราจะมาปิดตานี่อุปกรณ์มีเรียบร้อยที่ปิดตาปิดตาทายกันว่าน้องแต่ละคนเนี่ยคือใครนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะอาศัยความแบบความชำนาญพิเศษความแบบสัมผัสแค่ปลายเส้นขนก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือใครซึ่งเราจะเอามาแน่นอนพ่อพันธุ์เรามีเยอะอยู่แล้วแต่วันนี้เรามาแค่ห้าหนุ่มพอไม่ต้องเยอะอ่ะไม่ต้องเยอะเลยนะครับแค่ห้าหนุ่มวันนี้มีใครบ้างอ่ะแนะนำตัวก่อนคนนี้คนแรกนะครับสุดหล่อแพนด้าของเรานะครับน้องแพนด้าแพนด้าแพนด้าชูแพนด้าชู
นั่นน่ะโอ้ใช่ใช่โอเค
อ่ะคนนี้ครอบชายเออไม่มีใคร present เลยไว้ไว้ไว้ครอบชายครับครอบชายอ่ะต่อมาพี่ฟินนี่คุณปู่ของเรานะครับสิบหกปีแล้วนะครับยังหล่ออยู่เลยนะสิบห้า สิบหกปีแล้วยังหล่ออยู่เลยนะต่อมาฮารุอ่าฮารุสุดอ้อนฮารุสุดอ้อนอ่ะใจเย็นครับพี่ฟินครับสุดท้ายขนฟูระเบิดระเบ้อคนนี้นะครับผมนี่ปกป้องนะครับสุดหล่อนะครับปกป้องสุดหล่อปกป้องเป็นหลานของ พี่ฟินนะเนี่ยเป็นหลานมาเลยคุณปู่กับคุณหลานมาเลยอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะอ่ะก่อนอื่นต้องให้เด็กๆเนี่ยไปเตรียมความพร้อมก่อนทั้งสองคนอ่ะใส่ปิดตาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันก่อนเริ่มว่าใครจะเริ่มก่อนอ่ะใครชนะคนนั้นได้เริ่มก่อน
มาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เหมือนกัน
อ่าเอามา
สอง
หนึ่งสอง อ้าวเหมือนกันอีกแล้วเอาใหม่
ไม่มีปืน
เอาไม่มี <laughs> มีกำมีอันนี้มีกระดาษ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
โอ้ อะไรโอ้โหใจตรงกันขนาดเลยจะวันนี้ต้องมีเสมอหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
อ่าสไปได้เริ่มก่อน
เคลียร์แพ้
ผมอยู่มานานแล้วผมก็ต้องชนะแล้วแน่ๆเลย
ถึงผมจะอยู่วงการนี้ไม่นานแต่ผมก็มั่นใจในตัวผมว่าผมต้องจำได้อยู่เสมอว่ามาทุกตัวผมเคยสัมผัสมาแล้ว
อ่ะโอเคครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเช็คความพร้อมก่อนว่ามองเห็นหรือเปล่าอ่ะกี่นิ้ว
สอง
สองนิ้วมองเห็นได้ไงไป
เห็นแล้ว
กี่นิ้ว
สาม
อ่ะสามอีกแล้วเห็นอีกแล้วเนี่ย
อ้าว ถูกแล้ว
พี่โกงเหรอ เอาถูกสิถูกไหมล่ะถูกไหมถูกทุกคนถูกไหมอ่ะเช็คอีกเช็คอีก
ถูกแล้ว ผมแล้วผมไปเช็คในโทรศัพท์
อ่ะเช็คอีกกี่นิ้ว
หนึ่ง
ถูกอีกแล้ว
ผมไม่ไหวแล้ว
อ้าวฉลาดมากเลยมองเห็นหรือเปล่ามานี่เนี่ยโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่พร้อมเนี่ยเห็นจริงไหมเนี่ย
ไม่เห็น
กี่นิ้วเนี่ย อ่ะอ่ะพี่เอปิดอ่ะ
ผมไม่ไหว
โอเคสำหรับการทายเนี่ยมันจะต้องแบบแค่สัมผัสเส้นขนเส้นเดียวก็ต้องรู้แล้วว่า
เส้นเดียว
เอ้า พี่จะไม่ดูถูกความสามารถของสไปซ์นะเข้าใจไหม
ไม่ดูถูกนี้
พี่จะไม่ดูถูกความสามารถของสไปซ์ว่า
โห
เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยไม่ต้องมาให้ผมจับเยอะแค่จับจมูกผมก็รู้แล้วว่าตัวนี้คือใคร
เกินจ้ะ
เอาสไปซ์ไม่พี่จะมาดูถูกความสามารถสไปซ์ได้ไงสไปซ์จะได้เริ่มคนแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าคนแรกเนี่ยจะเป็นใคร
น่ากลัว
คนแรกที่จะทายอ่ะสัมผัสเพียงแค่ปลายเล็บอย่าเพิ่งสิเดี๋ยวจะให้จับสัมผัสแค่ปลายเล็บสไปซ์จะรู้เลยว่าเป็นใครอ่ะ
โหเล็บด้วยเหรอ
เอามือนี่จับนี่อ่ะรู้เลยห้ามจับส่วนอื่น อ่ะทายชื่อ
เอ่อฮารุ
ทายอันนี้คำตอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมจะขอให้จับอีกส่วนอื่นไหม
ครับ เอ่อเออ
เพิ่มอ่ะให้จับได้ประมาณสามตำแหน่งอ่ะอีกอ่ะจับส่วนนี้ส่วนหัว หนึ่งสองสามพอแล้วคำเยอะไปแล้ว
ครับผม
อ่ะอีกไหมเอาไหมหรือว่าพร้อมพร้อมทายเลย
เอ่
เอาส่วนอื่นไหม
อ เอาตัวอื่นด้วย
เอา
คือมันมั่นใจแล้วนะ
เอาส่วนไหนเอาจูไหมชอบจับจูหมา
ไม่ไม่ไม่
อ่ะเอาเอาจมูกเอาจมูกให้จับจมูก อ่าให้จับจมูก อ่าพร้อมคำตอบคืออย่าเปิดนะห้ามเปิดโอ้ดมกลิ่นด้วยเฮ้ย
มา
ดมกลิ่นด้วยอ่ะพร้อม คำตอบของผมคือ
เอ่อ ฮารุ
ฮารุโอ้โห เก่งมากอย่าเพิ่งเปิดเปิดไม่ได้
ไปไปไป อันนี้ถูกแล้ว
ต้องทายไปเรื่อยๆว้าวพี่ดีใจด้วยแล้วกันนะไปนะ
กอดกันไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่คนต่อไป เหมือนเดิมเอาตำแหน่งไหนสามตำแหน่ง
เอาตรงหลังเลยพี่
เอาเอาหลังโอเค เอาได้เลยสำหรับน้อง อ่ะนี่หลังสัมผัสหลังแล้วรู้เลย
<laughs> นี่มันหางเปล่า
อ้าวอ้าว
หลัง ครับชาย
ว้าวตอบเลยใช่ไหมไม่ดูจุดอื่นใช่ไหม
ไม่ไม่
คอปชายกับแพนด้าชูค่อนข้างใกล้เคียงกันนะอันนี้พี่ใบ้ให้นิดนึงนะ
ครับผม อันนี้ครับชาย
อันนี้มั่นใจว่าคอปชายนะ
ขอขอเอาจมูกหน่อย
อ่ะจขอจมูกอ่ะจมูก
ขอขอดมกลิ่นปากด้วย
อ่ะขอดมกลิ่นปะอ่ะได้ใช้แกอ่ะดมกลิ่นใช่ไหม
อืม
อ่ะดมกลิ่นอ่ะเดี๋ยวอ่ะจับก่อนจับจมูก
อืม ครับชาย
อ่ะต้องดมนะ
อืมอ่ะไม่ไม่อ่ะ นี่นี่คือมันคือฮารุ
อ้าวแล้วแต่เลยอ่ะพร้อมตอบยัง
อ่า
ตัดสินใจนับหนึ่งสองสามคำตอบคือ
เอาเอาครับชาย
เอาเอาดีๆตั้งสติดีเมื่อตัวแรก
ขอจับก้นหน่อยก้น
ตัวตัวตัวแรกจับก้นใครขอจับก้นอ๋อได้ได้อ่ะจับ
ก้นก้นตัวนี้
จับก้นขอจับก้น อ่ะ
<laughs> จับก้นหมา
โอเคไหมอ่ะ
ก้นหมา
อ่ะจับก้นนี่ จับไข่อีกแก
อ่ะครับชาย
อ่าคำตอบคือ
ครับชาย
อ่าตัวที่สองเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยที่หลังนะอ่าคนต่อไป คนต่อไปอ่าจับส่วนไหนก่อน
เอ่อหลัง
อ่ะขอหลังขอหลังอ่าสัมผัสอันแผ่นหลังอันนุ่มนิ่ม
เฟน
เปลี่ยนคำตอบตอบเลยไหม
เอ่อไม่ไม่เอาเอาอีกเอาจมูก
อาจมูก
ไม่ดมปากเหม็น
เงี้ย
เฟน
ฟรีนนะ
ครับ
คำตอบตอบเลยใช่ไหมมั่นใจจับมือ
ครับผม
อ่ะ
เฟน
ฟรีนว่าอ่าฟรีน คนที่สามแล้ว
ไม่ได้เพจนะ
เอาตอบแล้วไปอย่าเป็นคนโลเล
โอเคครับ
โอ้โห
มันตัวปกป้องนะ
เอออ่ะคนต่อไปคนต่อไปอ่ะคนต่อไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรสไปเก่งพี่รู้อ่ะจับส่วนไหนจับส่วนไหน
ปกป้อง ปกปกป้องนะก็เมื่อกี้ผมเอาปกป้อง
เอาเมื่อกี้เอาอะไร
ปกป้อง
ก็ตอบฟินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ปกป้องครับ
อ่ะเราจะเราจะเสียใจนะอ่ะจับอะไรช่วงนี้
อ่าจับหลัง
อ่ะขอหลังก่อน พอแล้วจับเยอะอ่ะจับไหนอีกไหมให้ได้สามจุด
อันนี้ จับเอ่อจับปาก
จับปากอ่ะจับปาก
เฟน
อ่ามั่นใจ
ครับ
ดมก่อนพี่
ไม่ต้อง
อ่าตอบคำตอบคือ
เฟน
ฟรีนอ่าและคนสุดท้าย ของค่ำคืนนี้สำหรับสไปซ์จับไหนก่อน
จับหลัง
อ่าหลังหลังอีกแล้วโอ้ชอบจับแผ่นหลังเหลือเกินอ่า อือหือ อ่าจับหลังแล้วมาจับเผลอจับหางด้วยเกินแล้ว
อันนี้
จับปากไหม
อันนี้เฟน
จับปากไหม
ไม่จับละ
อันนี้ฟินนะ
เอ่ออ๋อได้ได้ได้
อ้าวอะไรอะไรเนี่ยจับไหนจับไหน
ได้ได้ได้
จับอะไร
เฟนพี่เฟน
ฟินคำตอบคือ
เฟน
ฟิน อ่าเสร็จไปแล้วโอ้โหไม่คิดเลยว่าสไปซ์จะเป็นคนที่แบบว่าเก่งขนาดนี้เนี่ย ว้าวถูกทุกตัวเลยแบบ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นลุ้นกันเนาะว่าคำเฉลยคืออะไรนะโอเคไหมอ่ะจับมือพี่ให้กำลังใจนะ
ครับผม ครับ
โอเคอ่ะของแถมอันนี้เอาไปนอนปิดตานะนอนอย่างสงบได้เลยนะสไปซ์นะ โอเคมาคนต่อไปนี่คือคนที่อยู่มายาวนาน ที่อยู่มายาวนาน คนที่อยู่มายาวนานชนไปแล้วเป้าชนแล้วหนึ่งอ่ะเยต้องไม่แพ้สไปนะอ่าโอเคมาเริ่มคนแรกกันเลย เริ่มคนแรกอ่ะจับไหนก่อนจับหลังหรือขาหรือหน้า
ตรง
ตรงคออ่ะคนแรกอ่ะจับจับส่วนไหนส่วนคอนะ
พอพอฟังหน่อย
อ่ะฟังฟังโนมีมีการฟังด้วย
อ๋อนี่เป็นเป็นเลย
อ่ะตอบว่าใครนะ
เป็นอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงนะพี่ อ่า
อ่ะคำตอบคือ
อ่าปกป้องเลย ผมอยู่มานานแล้วผมก็ต้องชนะแล้วแน่ๆเลยแน่ๆเลย
คำตอบแรกคือ
ปกป้อง
ปกป้องนะครับอ่าโอเคมาแม่พี่เอเขาอยู่มานานเขาแบบเขาชัวร์อยู่แล้ว เขาเก่งอยู่แล้วแค่สัมผัสแค่ปลายขนไม่เหมือนไอ้สไปซ์แน่นอนเนาะเยเนาะเราจะแพ้สไปซ์ไม่ได้นะคนที่สองมาเลยเอาเอาอะไรก่อนจับอะไร
จับจับข้อก่อน
จับคอจับคออ่ะ นี่อ่ะส่วนคออ่ะ คลำเลย
อ๋อ
เท้าไหมหางไหม
นี่วะ อันนี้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 มันปกป้องนะพี่
พี่เยเครียดเลย อันนี้เหมือนปกป้อง
ปกป้องว่ะ นะปกป้อง
อ่ะคำตอบคือเอาแล้วแต่จะตอบ
ผมนิ่มดีเลย
คนนิ่มดีไหม
อันนี้อันนี้ปกป้องชัวร์เลย
อันนี้ปกป้องชัวร์อ่าคนนี้คำตอบคือ
ปกป้องเลย
ปกป้องนะครับอ่าโอเคโอ้ปกป้องสองมีสองตัวเลยพี่เยไทยปกป้องสองตัวไปเลยเฮ้ย
ไม่
อ่ามาคนต่อไปพี่เยจับไหน
อ่าจะที่เมื่อกี้นั่นแหละ
จับที่เดิมโอ้โหเห็นไหมเขาชัวร์เขาชัวร์กับที่เดิมอ่ะ
ใช่ อ๋อ
มีการถามด้วยมีการมีกระซิบให้หมากระซิบว่าชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
อันนี้
ให้หมากระซิบว่าชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
อันนี้ครอบชาย
อ่าคนนี้คือ
ครอบชาย
อ่ามั่นใจไหมมั่นใจไหมเอาอีกรอบไหมให้จับอีกอย่างอื่นไหมจับเท้าไหมลองดูไหม
ใช่ ไม่จัดแล้ว ไม่จัดแล้ว
ไม่จับแล้วครบ
ครอบชาย
ครบใช่ โอ้โหเห็นไหมความเป็นเซียนเนาะจับแค่นิดเดียวรู้เลยเออเซียนก็คือเซียนมันไม่เหมือนใครบางคนนะอ่าคนต่อไปคนต่อไปมาคนต่อไปทำไง คนแพ้ถูกทำโทษนะ
ก็ เอ่ออันนี้เฟนเลย
โอ้ จับที่อื่นไหมชัวร์ไหมนี่
ไม่จัดแล้ว
ไม่จับแล้วนะ
ใช่
เออโอเคคนนี้คำตอบคือ
เฟน
ฟรินเอ คนสุดท้ายแล้วนะคนสุดท้ายแล้วนะจับอะไรก่อนเอาที่ไหน
ที่ที่ที่เดินเนี่ย
ที่เดิมที่เดิมอ่ะ จับที่เดิม คนนี้คำตอบ
อ่า ฮาโลฮาโลฮาโล
คำตอบคือจับที่อื่นไหม
ฮาโล ไม่จัดแล้ว
ไม่จับแล้วเอาที่เดิมคำตอบของคนสุดท้ายของพี่เอคือ
ฮาโล ฮาโล
ฮารุนี่ อาเชิญสไปซ์ตรงนี้หน่อยนิดนึงนี่หลังจากสไปซ์ได้เห็นแบบการทายของพี่เยเบื้องหลังไปแล้วเนี่ยสไปซ์ถึงกับทำหน้าซีดไปเลยเย
หน้าแบบน่าเครียดมาก
หน้าเครียดเลยคือแบบ
ใช่เหรอ
อ่ะต้องมาถามความมั่นใจก่อนคิดว่าห้าตัวตอบถูกกี่ตัว
ผม
ห้าไหมเราต้องมั่นใจสิ
เอาเป็น
เฮ้ยตอนตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ
สาม สามตัว
เดี๋ยวกล้องตัดภาพไปตอนความมั่นใจตอนแรกก่อนที่จะเล่นเกมอันนี้หลังเล่นเกมหน้าเริ่มแบบสีหน้าไม่
คือ ตอน ตอนนี้คือแบบผมก็มั่นใจในตัวผมว่าผมต้องจำได้อยู่เสมอว่าหมาทุกตัวผมเคยสัมผัสมาแล้วหมาทุกตัวผมเคยสัมผัสมาแล้ว
แล้ว
รู้สึกว่าสัมผัสได้แล้วคือแพ้
คือแพ้เฮ้ยใช่เหรอมันมันมันยังไม่ขนาดนั้นมั้งมันยังไม่เฉลยเลย
เอาเป็นโอ้โหนี่หูร้อนนะเนี่ย
อ่าสามหรือสี่หรือห้า
สามสาม
ได้แค่สามตัวนะคิดว่าตัวเองทายถูกสามตัวนะอ่ะอย่างพี่เป็นไงความมั่นใจตอนนี้
ครับผม
ประมาณสี่ตัวพี่
สี่ตัวนะโอ้โหแล้วทำไมไม่ห้าตัวไหมทำไมเราถึงไม่มั่นใจว่าเราห้าตัวล่ะ อ่าทำไมเราไม่มั่นใจว่าห้าตัว
ผมไม่มั่นใจหรอกเพราะว่าผมจับผิดผมรู้สึกว่า
เจอฝีมือพี่เยไปแล้วเอ้ยสีหน้าไม่ดีนะไปนะดูเครียดๆนะ
ใช่คือแบบ หงุดหงิดมากเลย
ดูแบบชะตากรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องไปล้างซวยที่วัดสักหน่อยนะเรานะ อ่าเรียบร้อยสำหรับผลแพ้ชนะก็ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับระหว่างนี่ศึกชิงแชมป์โลก คนที่ชนะได้แก่แฮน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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เพราะฉะนั้นคนที่ แพ้ ก็ต้องโดนทำโทษนะสไปนะเอ๊ะสองเกมแล้วนะโดนทำโทษตลอดเลยเนาะตอนปีใหม่ก็รอบนึงแล้วเรานะอ่าเป็นแบบชีวิตเรามัน
เราเห็นตัว
มันเฮงซวยนะโอเคครับสำหรับคนแพ้ก็จะต้องโดนแป้งแปะหน้าก่อนต้อนรับสงกรานต์ที่จะถึงอีก สองสาม เดือนนี้นะครับเทสก่อนเลยนะสำหรับแป้งนี้นะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับแพงมาก
เหม็นมากด้วย
เหม็นมากด้วย แป้งอเมริกาหาซื้อไม่ได้ในไทยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพี่เตรียมก่อนเดี๋ยวพี่จะเบาๆพี่จะไม่เยอะหรอกไปพี่สงสารน้องนะ
เบาๆไปเนี่ย
เบาๆใช่มันเบาๆแล้วนี่
สำหรับพี่เบาๆเหรอ โอ้โหแต่สำหรับผมก็คือเห็นเยอะมาก
ลองก่อนไหม อ่ามามา
อย่าโดนเส้นผมนะแพง
ไม่โดนผมแพงอุ้ยทำเบาๆอ่า
ไม่โดน
อ่าอันดับแรกก่อนเนาะ อืมอุ้ยจริงๆคนชนะต้องทำนะนี่
เดี๋ยวผมโดนแล้วเนี่ย
คนชนะต้องทำนะนี่อ่าอ่าเดี๋ยวพี่ทำก่อนนะเบาๆเนาะ
โอ้โหสามคนแล้วพี่อาเกี่ยวเลยด้วย
กับน้องนี่พี่เป็นคนดำเนินรายการไง เออโอ้โหหน้าเนี่ยความใฝ่ฝันของเราเลยที่เราอยากจะมีหน้าที่ขาวสวย อ่ะพี่เสริมจมูกให้หน่อย เสริมดั้ง
มันผมตกลุก
โอ้ดั้งดั้งดีเลยอ่ะดูดิ ดั้งดีเลย อ่าให้เยแล้วกันอ่าพี่ให้เยอ่ะเยต่อ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อ่าหนึ่งย่างย่างเรามันแพ้เนาะมันก็ต้องทำใจอืมอ่า
อย่าเลย
อืมอ่ะนะ
ไม่
ไม่เยอะเบาๆไอให้เยให้เยทำ อ้าว
เอายังไม่ได้
อ้าวยังไม่เสร็จเลย
อันนี้คือแบบทาฟัน
อ่ะ
ไม่
ด้วยเหรอ
หลับตาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหลับตา
ไม่ได้ทำรับตารับตาเด้
ไม่มาโดนฟันเมื่อกี้นี้
รับตา
หลับตา
รับตารับตา
หลับตา
อืม
อืม
ว้าวเรียบร้อยแล้วเบาเบาเบา
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ my god
<laughs>
ว้าว ความขาวนี้
รับตาเลยโอ
โอ้ย้เอาสไปซ์เย่พี่บอกแล้วอย่าทำน้องแรง ไปทำน้องเบาๆโอ้ยมามาพี่ปลอบใจปลอบใจโอ้ยมาลุกขึ้น
เขายังมีอีก
ลุกขึ้นหมดแล้วหมดแล้ว พี่เยเป็นคนทำนะเมื่อกี้ช็อตสุดท้ายอ่ะเห็นไหมเพราะพี่บอกแล้วพี่ทำสไปซ์นิดเดียวเห็นไหมโอ้ เฮ้ยหล่อว่ะไป
โอ้
รอมา
หล่อแบบดูดิให้ผู้ชมทางบ้านดูหน่อย
เปลี่ยนแปลงอเมริกัน
เอาละครับสำหรับภารกิจวันนี้ ของเรานะครับ เราได้ว้า เราได้เราได้ผู้ชนะและผู้แพ้อย่างเรียบร้อยแล้ววันนี้เราต้องลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปก่อนเดี๋ยวไปจะไปแกล้งอ่ะ สวัสดีครับ